กราบคารวะอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจนค่ะ กราบคุรุ ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อ Tanaporn Suanmafai นะคะชื่อเล่นชื่อมาศเป็นจิตอาสาคบคุ้น ประเทศออสเตรเลียสวนป่านาบุญ6ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอริยปริญญาตรี หลักสูตร วันนี้ขอโอกาสมาส่งการบ้านนะคะสาธุ ก็ ขอส่งการบ้านกสิกรรมนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะหนูก็ทำสวนตามที่ ได้เรียนรู้จาก อาจารย์ในซูมค่ะ ได้รู้จักกับ แพทย์วิถีธรรม มาโดยไม่รู้ตัวนะคะ <laughs> คืออยู่กับ พี่ล่ามานานแต่ไม่ได้แบบว่า หนูไม่รู้ว่าพี่ล่า ได้เป็นแพทย์เป็นจิตอาสาค่ะหนูก็เลย เข้าไปคุกคีเข้าไปช่วยเหลือต่างๆนานาค่ะ เข้าไปช่วยเหลือในทางเกษตรกรรมนะคะไม่ใช่ช่วยเหลืออันอื่น <laughs> คือพวกหนูจะเป็นแรงค่ะ คือแม่หมอแกหนูขออนุญาตเรียกแม่หมอนะคะ แกไม่แข็งแรงหนูก็เลยต้องไปช่วยแล้วก็หนูก็ไม่รู้ว่า ใจหนู ไปหา แม่หมอหมดตั้งแต่เมื่อไหร่คือไปช่วยทำทุกอย่างค่ะแต่ไปอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกสบายใจไปถึงหน้าบ้านเห็นหน้าบ้านก็มีความสุขเดินเข้าหลังบ้านยิ่งมีความสุขใหญ่ค่ะ แล้วก็ได้ไปเห็นผักเห็นสมุนไพรได้เก็บมากิน ก็รู้สึกว่าที่สวนแม่หมออร่อยหวานแล้วก็เวลาเก็บมาไว้นานๆนะคะได้เป็นเดือนค่ะไม่เหลืองไม่เหี่ยว พอดีเพื่อนเขาเอามาฝากมาจากสวนนะคะมันจะเหลืองแค่อยู่ได้2 วันก็เหลือง หนูก็ได้ศึกษามากับแม่หมอมา ประมาณ3 ปีค่ะตอนนั้นแฟนหนู ตาผ้ามัว แล้วก็ มองไม่เห็นทางค่ะก็เลยปรึกษาว่าแม่หมอคะเราจะทำยังไงตาแฟนไม่เห็นขับรถไม่เห็นทางอะค่ะ อ้าวแม่หมอเลยว่าเองก็ใช้ฉี่ดูสิ อ้าว มันจะไม่แสบตาเหรอคะมันเป็นเชื้อโรคอะไรไหมก็พูดอย่างเงี้ย ในใจหนูก็คิดไปอย่างนั้นนะ พอดีแฟนหนูก็กล้าค่ะเข้าบ้านนะกล้าก็เลยเอามาแช่ตาประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ตาผ้ามัวนั้นก็หายไป ใจพวกหนูก็มาละเอ้า ยังไง แม่หมอคนนี้ก็คงไม่ชี้ทางให้เราไป ละเหเร่ร่อนละค่ะยังไงแกก็ต้องพาเราไปมีความสุขพาสุขเหมือนที่แกอยู่ค่ะก็เลยไปเต็มร้อยเลยค่ะหนูใจหนูไปก่อนนะคะเต็มร้อยไปช่วยทุกอย่างหนูก็ชวนแฟนหนูไปที่แรกแฟนหนูก็ว่าจะไปทำไม แกก็มีแฟนเป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยบอกว่า แกไม่สบายนะ พอดีไปซื้อของด้วยค่ะไปซื้อกับข้าว แกไม่สบายแกก็พูดว่าแกเป็นหลายโรคเนี้ยแฟนหนูก็เลยบอกว่า แกไม่สบายนะอย่างน้อยเราเป็นแรงเรามีกำลังเราไม่ได้เจ็บป่วยอะไรเราขอไปบำเพ็ญกับแม่หมอช่วยให้ สวนหลังบ้านที่แกอยู่คนเดียว แฟนก็ไปทำงานต่างจังหวัดอะ แฟนหนูก็บอกว่า ไปช่วยแม่หมอแกขุดแปลงขุดนู่นนี่เราเป็นกำลังดีกว่า สงสารเอ้า หนูมองหน้าแฟนไปก็ไปจับมือกันไปค่ะ ก็ไปช่วยแม่หมอทำสวนทำแปลงโน่นแปลงนี่ลองผิดลองถูกตอนปีนี้ต้นเตยเสียหายค่ะ <laughs> ปีนี้ต้นเตยเสียหาย แม่หมอก็บอกว่าไม่เป็นไรลองผิดลองถูกแม่หมอเสียหายไม่เป็นไรแต่ถ้าพวกเองไปอยู่ที่ไทยแล้วทำอย่างเงี้ยพวกเองจะเสียหายแม่หมอเสียหายไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เริ่มกันใหม่แฟนหนูก็ใจแป้วค่ะจะไปทำใหม่จะตั้งใจทำก็มาทำที่สวนนะคะตอนนี้ก็เขาก็ทำกสิกรรมของเขาทุกวันค่ะดูแลต้น มะละกออย่างเงี้ยค่ะอย่าง ผักพวกนี้ค่ะพวกหนูก็เก็บไป ให้แม่หมอแบ่งปันไปวัดแล้วก็แบ่งปันด้วยขายด้วยขายขาดทุนค่ะ ก็แล้วแต่แม่หมอจะพิจารณาให้ค่ะว่าอันไหนเห็นสมควรหรือไม่สมควรตอนนี้ใจหนูและ แฟน ก็ตามรอยอาจารย์ตามรอยแม่หมอ ที่ได้ภาคเพียรสอนค่ะ ให้เดินตามทางที่แม่หมอบอกว่าอันไหนดีหนูก็ไปค่ะ ตามโอกาสที่เหมาะสม เพราะว่าบางทีพวกหนูก็ทำงานตั้ง6 วัน ไม่มีโอกาสได้มาส่งการบ้าน เพราะว่าไม่ตรงกับวันอาทิตย์อันนี้คือต้นกล้า ข้าวค่ะ <laughs> รอดจากจิงโจ้ค่ะจิงโจ้กัดไปหลายรอบแล้ว จะช่วยแม่หมอเก็บพันธุ์ทุกอย่างเราจะทำให้ชีวิตผาสุกเหมือนแม่หมอให้ได้อย่างเงี้ยค่ะพวกหนูกับแฟนจับมือกันอย่างนี้ พวกหนูได้แบ่งปันตอนนี้มีความดีใจค่ะแบ่งปันเราแบ่งปันไปเราก็ได้ สิ่งของกับแบ่งปันกลับคืนมา ส่วนมากจะไม่ขอรับเป็นเงินค่ะ ที่เขาก็แบบว่าไม่ได้ต้องรับ ก็เอาตามที่เห็นสมควรค่ะพวกหนูก็ต้องแบบว่า มีภาระอยู่ก็ต้องรับบ้างไม่รับบ้างค่ะก็คือส่วนมากจะขอเป็นฟรีค่ะไม่อยากรับเท่าไหร่เพราะว่า คือ พวกหนูกับแฟนกับพ่อบ้านนะคะ เวลาทำอะไรแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่า ทำอะไรช่วยเหลือคนไปแล้วช่วยเหลือคนอื่นไปแล้วเนี่ย สิ่งดีๆได้กลับย้อนกลับเข้ามาในชีวิตค่ะ ไม่เคยทะเลาะกันก็คือพูด แบบ เย็นๆมีเหตุผลมากขึ้นค่ะ หนูก็แต่ก่อนหนูเป็นคนอารมณ์ร้อน หุนหันพลันแล่น เดี๋ยวนี้ก็ใจเย็นขึ้นพี่น้องมาบ้านมาเที่ยวที่สวนที่บ้านอยู่อะค่ะก็ได้เก็บของแบ่งปันไม่ได้คิดมีกิเลสว่าอยากได้ตังค์หน้ามาเก็บอย่างนั้นอย่างนี้ต้องได้ตังค์ ไม่เลยค่ะตอนนี้คือคุณอยากได้อะไรเก็บไปเลยค่ะแต่ขอให้ดูโบค่ะเพราะว่าพวกหนูจะทำโบไว้สำหรับเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อแบ่งปันในปีต่อๆไปค่ะ ทุกวันนี้ชีวิตหนูกับพ่อบ้านก็ผาสุกค่ะมีหมู่มิตรที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดีรอบข้าง ทำประการสิ่งใดก็ไม่เคยติดขัดค่ะลุล่วงไปได้ ทุกอย่างค่ะ สาธุค่ะขอบพระคุณแม่หมอที่กรุณาเมตตานะคะขอบพระคุณอาจารย์ที่ช่วยสอนขอบพระคุณกัลยาณมิตรที่ดีขอบพระคุณพี่น้องจิตอาสาทุกท่านที่ช่วยชี้แนะนะคะสาธุค่ะ ลืมบวชแตงโม
กราบคารวะท่านอาจารย์ด้วยความเคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะพี่น้องทุกท่านค่ะ ก็น้องมาดก็เป็นหนึ่งในพี่น้องนะคะที่หนูเหวี่ยงแหมาเกือบ2 ปีนะคะติดล่างมา1ตัว ก็สั่งสอนเคี่ยวข้นกันมานานพอสมควรค่ะจากที่เนาะภาระทางโลกก็ยังเยอะนะคะก็มีชีวิตคู่นะคะ เราก็ชี้แนะไปแล้วก็วางนะคะแล้วก็หนูก็ ให้เขาเรียนบทเรียนด้วยการใช้ชีวิตจริงในการทำจริงที่บ้านนะคะก็คือเหมือนที่หนูเคยบอกพี่น้องทุกท่านที่เวลามาเรียนรู้ที่บ้านก็คือ ความเสียหายที่บ้านเราอะค่ะเรารับได้ไม่เป็นไรมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเสียหายก็ปลูกใหม่ตายก็ปลูกใหม่นะคะหนูจะสอนพี่น้องเสมอว่าถ้ามาเรียนรู้การทำกสิกรรมที่บ้านเนี่ย เสียหายไม่เป็นไรแต่ขอให้ใช้จุดการเสียหายเนี่ยเป็นบทเรียนที่จะไปเรียนรู้ในชีวิตจริงที่เราจะไปทำจริงในครอบครัวของเราจริง เพราะว่าในการเสียหายที่เกิดขึ้นที่บ้านของน้องๆเนี่ยมันคือเงินคือทองนะคะคือเราต้องปาดเนื้อปาดหนังเพราะทุกคนกำลังก่อร่างสร้างตัวถึงจะมากินอยู่แบบแพทย์ปริธรรมกินน้อยใช้น้อย ยังมีภาระครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มาเรียนรู้ที่บ้านก็จะได้สิ่งดีๆไปหลายคนตามฐานตามภพภูมิหรือว่าตามความรู้ที่เขาอยากได้ไปทางนี้ก็คือทางนั้นก็คือเราให้ 100% นะคะ ก็น้องไม้ก็ถือว่าเป็น ผู้ควบคุมท่านหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นฟันเฟืองในบ้านปันสุขนะคะสำคัญกับพ่อบ้านเขา แปลงผักทุกแปลงหลังบ้านนี้ถ้าไม่มีสองคนนี้สองท่านนี้นะคะก็คงจะแบบอิลุกขุกขักเหมือนกันเพราะว่าด้วยแรงที่เราไม่เหลือเยอะนะคะเนาะแล้วคนป่วยก็มาเยอะพี่น้องเยอะในวันแต่ละวันเวลาก็หมดไปเร็วก็ได้สองท่านเนี่ยค่ะที่มาช่วยผ่อนแรงได้เยอะไม่ว่าจะด้านไหนหลายๆด้านอย่างเนี้ยค่ะคือน้องเขาก็ไปขนกากมะพร้าวมาช่วยมาส่งต่อพี่น้องเพราะว่า ทางฟาร์มก็ไม่ให้เข้าไปเอาแล้วใช่ไหมเราก็เป็นรถค่ะน้องก็มาสลับรถไปน้องกับพ่อบ้านก็ ขนไปจากบ้านพี่น้องแล้วก็มาวางไว้หน้าบ้านพี่น้องก็จะมาเอากันนี่คือการทำกสิกรรมของ พี่น้องออสเตรเลียแถวนี้ค่ะก็ขออนุโมทนาสาธุกับน้องก็ด้วยนะคะสาธุค่ะ
ขอเสริมนิดนึง <laughs> เจริญธรรมครับ คุณธมนพรเนาะธนพรเนาะ
ธนพรค่ะ
จากที่ฟังแล้วประทับใจยังว่าชีวิตของเราเนี่ยที่บอกว่าชีวิตเราผาสุกอะ แสดงว่าเราต้องรู้ว่าความต่างเราเมื่อก่อนนี้เราเคยเป็นผู้ให้บ้างไหม เมื่อก่อนนี้เราเคยให้ไหม
แต่ก่อน แต่ก่อนเป็นเคยให้ค่ะแต่มีข้อแม้
เออ
คือหวังผลกลับมาเสมอค่ะตอนนี้ไม่หวังอะไรเลยค่ะ
เออ เนี่ยแหละครับก็คือเราจะเห็นความผาสุกแล้วที่ผม เสียงมันหายไปเนาะ อาจจะพูดต่อไหมครับเอาพูดต่อให้จบก่อนแล้วก่อนนี้มันเป็นข้อแม้ที่หวังผลแล้ว เป็นยังไงต่อครับเสียงมันขาดไปครับตะกี้
แต่ก่อนเป็นผู้ให้อยู่ให้แต่ว่าต้องหวังผลคือว่าเราต้องได้อะไรความดีได้ใจกลับคืนมาค่ะเดี๋ยวนี้ไม่อยากได้อะไรแล้วค่ะ
อืมอืม
ให้ไปก็ให้เลยค่ะไม่หวังผลอะไรค่ะ
เออแล้วเป็นไงกับไอ้ที่หวังผลกับไม่หวังผลเลยมันสบายใจกว่ากันนะครับ
ไม่หวังผลสบายใจที่สุดค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับอะไรสิ่งดีๆเข้ามาทุกอย่างค่ะ
นะ เราก็จะเห็นนะครับว่า สภาวะของเราเนี่ยที่เรามีหวังผลกลับไม่ได้อะไรเลย แต่เราไม่หวังผลกลับได้สิ่งดีๆเข้ามาทุกอย่างที่เราเคยอยากจะได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยากได้
ค่ะ ได้จนวุ่นวายค่ะเดี๋ยวนี้
<laughs> กุศลเข้ามาจนวุ่นวายเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เราก็ดีแล้วนะครับแต่คราวนี้เราได้คัดแล้วนะเมื่อก่อนนี้ก็เหมือนกันนะครับเวลาผมเพิ่งเห็นพี่น้องหลายท่านเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นผู้ที่ให้แล้วหวังผลเนาะ แต่เวลาเป็นผู้ให้แล้วแบ่งปันไปนะอุ้ยผมไม่เคยใครขาดเลยเดี๋ยวคนนู้นขาดนะเดี๋ยวน้องแถมก็อยู่นะเดี๋ยวพี่ณรงค์ก็มีนะแป๊บเดียวเดี๋ยวคนนู้นเอาคนนี้เอาข้าวมาให้คนนี้ก็เอาน้ำมาเสริมให้ผมไม่เคยเห็นพี่น้องขาดเลยนะ ผมเลยเห็นว่าการแบ่งปันเนี่ยและชีวิตที่ผาสุกเนี่ยมันคือการให้แล้วไม่เอาจากใครให้ได้ แล้วมันจะได้เพราะอะไรไอ้ความอยากได้ของเราเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไปกั้นขวางกุศลที่เราควรจะได้ เพราะฉะนั้นความอยากเราเนี่ยมันจะเป็นวิบากร้ายสร้างให้เราดันวิบากดีเราออกไปด้วย เราก็ได้มาเรียนรู้เรื่องของกรรมแล้วเรียนรู้ของการเป็นผู้ให้นะเราถึงจะมีชีวิตที่ผาสุกอย่างเงี้ยอย่างพี่ล่าอย่างของ ธนพรเนาะแล้วแม้กระทั่งเอาพ่อบ้านมาด้วยนะทำด้วยความเต็มใจนะไม่ต้องทะเลาะกันนะปกติ
ค่ะ
บางท่านดีบางครอบครัวนี่แม่ทำแม่บ้านทำพ่อบ้านไม่ยอมนะ จะเก็บอย่างเดียวเนี่ยแต่เราก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่มากพอแล้วล่ะครับก็เป็นกำลังใจให้ทำชีวิตให้ผาสุกอย่างเงี้ยให้มันเที่ยงให้เป็นปกติแล้วกันนะ ยังมีดีกว่านี้ยังมีอีกมากนะครับลองทำดูอนุโมทนาครับผมสาธุครับ
ขอบพระคุณ พี่แม่ด้วยนะคะ
เจอเลยครับ
ขอเสริมด้วยค่ะพี่ป้อม
ครับ
สงสัยจะมาเหยียบแถวนี้ฉี่พ่อบ้านเยอะค่ะเพราะว่าหนูไปแพ็คคู่ค่ะ <laughs> ก็เลยไปแพ็คคู่ตาม
<laughs>
บ้านหนูบำเพ็ญเป็นคู่ค่ะพี่ป้อมสาธุค่ะ
อ๋อดีแล้วเนี่ยไปอยู่ใครอยากมีเอาคู่ใครไปอยู่เป็นคู่ทำด้วยกันก็ต้องไปอยู่ออสเตรเลียนะครับเพราะดูท่าทางจะมีคู่เชื้ออยู่แถวนั้น
ตอนนี้พ่อบ้านหนูนะ
ไปแพ็คคู่พ่อบ้านหนูเป็นคนค่ะ
ตอนนี้พ่อบ้านหนูแบ่งปัน
พ่อบ้านคือไปถ้าเป็นคนที่ให้แบบไม่เคยมีข้อแม้เลยอะค่ะพี่ป้อม
จน ไม่อยากมีเหลือ ตอนนี้พ่อบ้านแบ่งจนไม่มีอะไรจะได้กินแล้วค่ะ แบ่งอย่างเดียวค่ะ
เอ้ยผมย้ายไปอยู่บ้างดีกว่า <laughs> ผมจะได้มีแม่บ้านไปเจออย่างนี้บ้างนะ <laughs> แซวเล่นแต่ก็ดีนะครับก็จะเห็นว่ากุศลแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็จะมีดีในส่วนหนึ่งแต่ชีวิตที่ให้แล้วผาสุกนะครับเราจะได้สิ่งที่เราได้แล้วก็จะเชื่อมร้อยให้คนอื่นเหนี่ยวนำให้คนอื่นเขาทำตามเป็นตามได้ด้วยนะครับผมว่าเนี่ยคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้วมหัศจรรย์นะเราไม่เคยคิดหรอกว่าเราไม่ต้องพูด ขอให้เราให้ไปอย่างเดียวนะแล้วทำตัวอย่างที่ดีให้ดูเนี่ย มันจะเป็นพลังเหนี่ยวนำให้คนอื่นเขาคิดตามเป็นตามแล้วทำตามเรานะแล้วใจเขาจะผาสุกได้ด้วยนะก็จะตรงกับอาจารย์บอกเลยพระพุทธเจ้าตรัสเลยว่าถ้าเราลดกิเลสได้มากเท่าไหร่เสียสละให้เป็นทานสูงสุดที่ไม่หวังอะไรให้ได้มากเท่าไหร่เนี่ย ยันพิธีจะมีผลอย่างนั้นแหละ โดยใจเราผาสุกไม่พอศีลเราก็จะเห็นความให้ที่เราไม่หวังผลน่ะ มันก็จะเห็นทุกข์เลยว่าสุขกับ ผลดีผลชั่วมันแสดงออกมาด้วยการที่เหนี่ยวนำให้ตัวเรา มีความสุขไม่พอยังให้คนอื่นเขาเป็นตามได้อีกนะมันผาสุกนะดูอย่างพี่ล่าก็พาให้ธนพรมาเป็นแล้วเนี่ยเห็นปะ เหนี่ยวนำไปจาก2เป็น4แล้วน่ะ แล้วมีเท่าไหร่แล้วครับออสเตรเลียมีพี่ออนด้วยคนนี่นาออสเตรเลีย
มีพี่ออนมีน้องแหม่มค่ะแล้วก็มีคุณดวงพรค่ะ
นั่นไงกำลังแตกไปเรื่อยแล้วนะครับ
พี่ป้อมต้องรอเห็นรถในวันที่ขนกากมะพร้าวเสร็จค่ะสภาพรถ CRV Limited Edition อ่ะต้องเห็นข้างในในวันที่ขนกากมะพร้าวเสร็จถ้าเป็นพ่อบ้านท่านอื่นนี่ก็คือบ้านแตกอะค่ะพ่อบ้านหนูก็จะขำอึกอึกอึกคือแบบว่ากากมะพร้าวที่มันปลิวเต็มรถทั้งข้างหน้าข้างหลังคอนโซล คือท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะก็คือให้น้องไปขนเนี่ยค่ะก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปีอะค่ะ
ดีดีดี ผมว่าไปกันเลยเนี่ย
ขอส่งการบ้านอีกเรื่องค่ะ
เชิญเลยครับ
คือมีผัสสะที่บ้านด้วยนะคะ คือตอนนี้บ้านพักของหนูอยู่กัน8คนนะคะ คือแบบว่าบ้านมันจะไม่มีใครทำความสะอาดอะไรเลยนะคะ หนูก็ทำอยู่คนเดียว หนูก็บ่นบ่นไปถึงแม่หมอ หนูก็บ่นบ่นบ่นแม่หมอว่าอะไรเอง ไปวัดเขายังแย่งกันล้างห้องน้ำเลยเองอยู่บ้านนะมีเขาให้ โอกาสเราได้บำเพ็ญแล้วทำสิว่างั้น หนูก็เลยมาทำแบบไม่คิดอะไรค่ะ ตอนนี้ทำของหนูทุกอาทิตย์ทำทุกวันบางวันเหนื่อยหนูก็ไม่ทำค่ะ หนูก็นอนดูก่อน วันไหนหนูไม่เหนื่อยแล้วหนูมีพลังเยอะหนูก็ทำค่ะ อันนี้คือภาษาของหนูคือแบบแรงมาก โมโห อะไรอยู่กันตั้ง8คนไม่ทำ ตอนนี้ ทำแบบไม่คิดอะไรเลยค่ะ สาธุค่ะ
เออเออเออเอาเห็นไหมอะคนอื่นเขาอย่างที่วัดเขาแย่งกันล้างเรามีที่บ้านให้เราล้างตั้งเยอะแยะเรากลับไปทุกข์ใจด้วยเนาะมันอยากได้สภาพดีๆนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เออดีพี่ล่าสอนดี <laughs> เออดีดีดีไม่หรอกท่านเป็นมาแล้ว
แม่หมอสอนทุกอย่างเลยค่ะ แม้กระทั่งการหายใจแกยังสอนหนูเลย
<laughs> เออท่านเป็นมาแล้วไม่งั้นท่านบอกไม่ได้หรอกท่านเป็นมาแล้ว
ค่ะ
<laughs> เออท่านหัวเราะใหญ่เลยเนี่ยดีแล้วครับผมว่าเราก็จะเห็นนะครับว่าอะไรที่เรามีความผาสุกมันสุขกว่าเราไปยึดมั่นถือมั่นอยากได้ดีอยากได้สภาพดีๆจากคนอื่นอยากได้สภาพดีๆจากเหตุการณ์ทุกอย่างนะครับมันไม่ดีหรอกแต่สู้เราทำดีให้มัน ได้สภาพนั้นเองดีกว่าดีอย่าไปรอคนอื่นมาทำผาสุกกว่าเยอะ นะครับผมก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันอนุโมทนาคุณธนพรครับ
ใช่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
ครับคุณล่า
ขอโอกาสคุณธนพรด้วยค่ะ คุณธนพรอายุเท่าไหร่คะ
อายุ39ปีค่ะ
เดี๋ยวรบกวนคุณธนพรช่วยเขียนชื่อแล้วก็นามสกุลในห้องแชทให้ด้วยนะคะ ภาษาไทยอะค่ะ
เอา อ๋อค่ะ
ขอบคุณค่ะ